ลือสะพัดชาบีคุมผีซีซั่นหน้า สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ วันนี้ครับก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของกุนซือใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งมีข่าวว่ากำลังทาบทามชาบีเอร์นันเดสอดีตกุนซือของบาร์เซโลนานั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าถ้ามาเนี่ยก็จะมาสานต่อความยิ่งใหญ่ของเอริกเทนฮากก็ว่าได้ครับ ที่เขาคว้าแชมป์ทุกปีอะเนาะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสเนี่ยจะเริ่มเบาบางลงแล้วก็ตามครับ เพราะว่าเอริกเทนฮากเนี่ยพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวนลูปนรกอีกรอบครับ ก็คือแพ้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 แล้วก็กลับมาชนะครับ แต่ข่าวลือเรื่องชาบีนั้นก็ดูจะจริงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าอะไรล่าสุดเนี่ยครับก็คือ Daily Mail เนี่ยก็รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยติดต่อกับทางชาบีเอร์นันเดสไปแล้ว สองถึงสาม รอบด้วยกันนะครับ ก็คือการันตีได้แหละว่าเนี่ยเริ่มจริงจังแล้วกับดีลนี้ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีข่าวว่าเหล่าบอร์ดบริหาร ซี อี โอ ของยูไนเต็ดเนี่ยบินไปที่บาร์เซโลนาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาครับ แฟนๆก็จิ้นแหละครับว่าโอ้โห ไปบาร์เซโลนามันจะไปทำอะไรล่ะ นอกจากไปหาชาบีเอร์นันเดสถูกไหม ก็คงไม่มีธุระอะไรที่จะต้องไปอ่ะ หรือไปเที่ยวพักผ่อนมันก็คงไม่ใช่เรื่องถูกไหมล่ะครับ ข่าวก็เล่นต่อครับว่า ถ้าหากว่าชาบีคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆเนี่ย ดิวเดยองที่เคยเป็นเรื่องเพ้อฝันเนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปก็ได้ครับ เพราะว่านักเตะที่สนิทกับชาบีเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเดยองแน่นอนครับ และแน่นอนว่าถ้าชาบีต้องการเดยองจริงๆเนี่ยการพูดคุยอาจจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ ความสนิทชิดเชื้อกัน การที่รู้มุมรู้เหลี่ยมการเล่นกันเนี่ยอาจจะทำให้ชาบีหนีบเอาเดยองติดตัวมาด้วยก็เป็นได้ครับ และอีกหนึ่งตัวที่จะต้องมาเสริมที่ยูไนเต็ดเลยก็คืออาเรฮันโด บัลเดครับแบ็กซ้ายของแมนยูเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าไม่มีลุคชอเนี่ยก็คือมีปัญหาทันทีครับ เอาดาลงดาโลไปเล่นเนี่ยมันก็คงไม่ดีเท่าอาเรฮันโด บัลเดที่ชาบีจะต้องหนีบมาแก้ปัญหาในส่วนนี้แน่นอนครับ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กปั้นของชาบีเอร์นันเดสครับ คือเขาให้ทั้งเวลาให้ทั้งทักษะต่างๆ ให้เวลาในการลงเล่นมากมายครับ ในซีซั่นที่ชาบีได้คุมบาร์เซโลนาเนาะสิ่งที่จะต่างออกไปจากที่ชาบีคุมบาร์เซโลนานั่นก็คือการคุมทีมที่มีงบประมาณในการเสริมทีมมากพอครับ คือถ้าเป็นแฟนๆบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะรู้ดีครับว่าชาบีเนี่ยมีของแหละมีแผนการทำทีมที่ชัดเจนนะ แต่ว่า ไม่มีเงินสนับสนุนในการซื้อตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้มาเล่นนั่นเองครับ แต่ถ้ามาอยู่ที่ยูไนเต็ดมันอาจจะต่างออกไปครับ เพราะว่ามีทั้งงบประมาณ มีทั้งศักยภาพของตัวผู้เล่นที่น่าจะอื้ออึงพอสมควรแล้วครับ เพราะเอริกเทนฮากเนี่ยก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะครับ เหตุการณ์คงต่างออกไปจากที่บาร์เซโลนาแน่นอนครับ ต้องรอดูนะครับว่าถ้าเป็นชาบีจริงๆเนี่ยแมนยูเนี่ยจะเปลี่ยนไปได้มากขนาดไหนครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ